สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ Mitsubishi Electric Mister Slim นะครับ รุ่นนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ มานำเสนอในการตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันนะครับ กรณีที่เรากดรีเซ็ตหรือเปลี่ยนถ่านรีโมทใหม่นะครับ เวลาตรงนี้ก็จะกระพริบให้เราตั้งเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะหาใช้ ไม้จิ้มฟันหรือไม้แหลมๆหรือปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับ กดลงไปนี้หนึ่งครั้งครับ ทีนี้เราก็จะมาเลื่อนเวลา ขึ้นและลงนะครับ เพื่อหาเวลา ปัจจุบันนะครับ อพอเราได้เวลาแล้วเราก็มากดยืนยันที่คล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ กดเลยนะครับ ตัวตัวหนังสือศูนย์ศูนย์ก็จะหยุดหยุดกระพริบให้เราหาเวลานะครับ เรากดไปหนึ่งทีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือศูนย์หยุด ให้เราหาเวลานะครับแต่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษคล็อกยังกระพริบอยู่นะครับ เราก็กดแช่ไปเลยนะครับ เพื่อจะหาเวลาปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันก็คือเวลา สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ กดแช่ไปเลยนะครับ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ อ่า สิบสองศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบสาม แล้วครับ สิบสี่ แล้วครับ สิบห้า แล้วครับ สิบหก แล้วครับอ่าได้แล้วครับ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ พอเราได้เวลาที่ต้องการนะครับ เราก็กดยืนยันที่คล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดไปเลยนะครับ อ่าพอเรากดไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือคำว่าภาษาอังกฤษคล็อกก็ยืนหยุดนิ่งครับ จุดสองจุดนี้ก็ไม่กระพริบแล้วครับ นี่ก็เป็นการตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราเวลาไม่ ตั้งไม่เป็นปัจจุบันก็จะมีผลในการ ตั้งปิดและตั้งเปิดแอร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ